สวัสดีครับ งานเช้าวันที่สี่ ที่สระแก้วนะอำเภอเมืองนะครับ แถวท่าเกษมนะ เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยนะระบบทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังเช็คระบบอยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะ ติดเครื่องเรียบร้อย ทรงสวยๆ นี่สูงสวยเลย บอกเลยนะชั่วโมงนี้ต้องมีไว้ประดับบารมีสักคันหนึ่งนะ คันนี้รถเดิมเป็นสิงห์ไฮเทคนะครับสิงห์ไฮเทค สวยแล้วหล่อแล้ว เครื่องติดนิ่มๆ นี่ เอ โอ เก้า ซี นะตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากนะประหยัดน้ำมันมากเลย เสียงนิ่มๆเลย ก็กำลังไล่ระบบกันอยู่นะ นี่รถเดิมเป็นรุ่นนี้นะ เป็นสิงห์ไฮเทค ใครมีรถเก่านะอย่าทิ้งนะทำใหม่ได้ไม่มีค่างวดนะวิ่งสบายๆนะ อ่าวิ่งสบายๆถ้าเราไม่ได้ซีเรียสวิ่งแถวพื้นที่อะไรอย่างนี้นะ จบสวยแน่นอนแต่วิ่งไกลก็วิ่งได้ผมหมายถึงเฉยๆนะว่าถ้าเราไม่อยากมีค่างวดเยอะนะครับ นี่ระบบถังถังลมอะไรก็ยึดให้เรียบร้อย ระบบลากพงลากจูงก็เสร็จเรียบร้อยนี่นี่เจ้าของชูยกนิ้วให้เลย สี่วันนะวันนี้สี่วันยังไม่ถึงเที่ยงเลยนะลองระบบกันแล้ว เสียงนิ่มๆเงียบๆนะครับ น้องบอยจัดการให้ คือว่าชั่วโมงนี้นะผมต้องบอกเลยนะหนึ่งหนึ่งบ้านต้องมีหนึ่งคันนะประดับบารมีบอกเลย โคตรอลังการอ่ะอย่างสวยนะ เจ้าเจ็ดร้อยนะผมบอกเลย แล้ววิ่งนี่โอ้โหอย่างดีอ่ะถ้าเป็นรถล่องนะก็แนะนำให้เป็นเครื่อง อี สิบสาม ไปเลย นะจบสวยแน่นอน นะครับ เดี๋ยวจะลองอ่าลองรถขับแล้ว ลองขับดูแล้วนะเดี๋ยวรอชมนะ วันนี้วันที่สี่นะวันที่สี่ยังไม่ถึงเที่ยงเลยเป็นเวลาประมาณเอ่อ สิบเอ็ดโมงนะสิบเอ็ดโมง นะครับสิบเอ็ดโมงกว่า ก็ตีไปแต่เที่ยงเลยก็ได้นะ ก็ถ้านับไปจริงๆก็ประมาณสามวันครึ่งนะเพราะว่าสี่วันไม่เต็มวันนะ สามวันครึ่ง เดี๋ยวลองรถกันแล้ว นะครับเดี๋ยวรอชมนะ เอาดูกันต่อเลยนะเมื่อกี้เพิ่งไปช่วยเขาเอาอ่าที่ค้ำดำลงมา นี่นะรถเดิมเป็นสิงห์ไฮเทคนะ วันนี้วันที่สี่ จบแล้วไปเลย มาเลยมาเลย ออกมาเลยออกมาเลย ออกมาเลย นี่นะ ขี่ได้ แล้วระบบทุกอย่างจบระบบเบรกจบแน่นอนนะช่างบอยปทุมธานีจัดการให้ จบสวยนะ สวยๆเลยนะเป็นสิงห์ไฮเทคแบบนี้นะ ไม่ได้เปลี่ยนหัวอย่างเดียวนะอันนี้หัวเครื่องเกียร์นะเปลี่ยนที่ไปนะเครื่องเป็น เอ โอ เก้า ซี ประหยัดน้ำมันมากนะเครื่องตัวนี้นะครับ คนละระดับเลยบอกเลยนี่อันนี้รถเก่าเขานะนี่นะ แล้วใส่แบบนี้ไปนะอย่างสวยเลยบอกเลย นะช่างบอยจัดการให้ สามวันครึ่งเท่านั้นนะ ถ้าไม่นับวันนี้เต็มวันนะวันนี้ก็ผ่านไปแค่ครึ่งวันผมมาเก็บระบบลมไม่เฉยนะครับ สามวันครึ่งรู้เรื่องกระเบื้องร้าวแบบนี้นะมีคนเดียวที่ทำได้นะต้องช่างบอยปทุมธานีนะครับชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะ มาแรงแซงทางโค้งแน่นอนนะ แล้วก็ลูกค้ายังสงสัยว่าอู่ช่างบอยอยู่ไหนไม่มีอู่ไม่มีหน้าร้านนะผมรับทำนอกสถานที่อย่างเดียวถึงหน้าบ้านท่านแบบนี้นะยินดีให้บริการถึงที่นะภาคอีสานนะ คือไปให้สุดภาคอีสานนี่สุดเลยนะฝั่งลาวก็ถามมาเยอะนะฝั่งลาวก็ลองโทรมาสอบถามดูนะครับข้อเสนอเป็นยังไงนะฝั่งเพื่อนบ้านนะ ก็ดูได้เลยนี่นะ สวยแน่นอนนะครับช่างบอยจัดการให้นะภาคเหนือภาคเหนือก็ลองโทรมาสอบถามภาคใต้ก็โทรมาสอบถามดูนะเปิดรับเป็นบางจังหวัดนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ นี่ สดๆร้อนๆ นะครับ อ่ะนูนต่อเลยลองรถแล้วนี่ สามวันครึ่งใครทำได้มั่งบอยทำได้นี่นะ จบ อ่าเจออีกทีกิ่งแก้วนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม